มาตั้งวงโนบิเทิลกันเถอะ
ขอบคุณทุกคน สบายดีไหมทุกคน
ไปดี
ทุกคนทางนี้ทางนี้นี่มาดูห้องนี้เร็วๆเข้า นี่ฉันขอให้พ่อสร้างให้น่ะ
โอ้
ว้าวโอ้โหสุดยอดเลย
เครื่องดนตรีเยอะจังเลย
สตูดิโอร็อกยังไงล่ะ
ตัวล็อกเหรอ
Rock and roll ต่างหากเล่า ร็อกเป็นมากกว่าคำพูดมันสุดยอดมากเลย
โอ้
เฮ้ยเท่ไป
เท่จัง
เท่
เลย
เลย
จัง
ใช่มาก
กองตัวนี้เสียงแน่นดีมากเลยโอ้
เขาเรียกว่ากลองชุดนะแอน
โอ้โหเบส้
โอ
บึ๋งบึ๋ง
เสียงดีมากเลย
ก็เป็นแบบเดียวกับที่มืออาชีพเขาใช้นี่นา
โอ้ ฉันฉัน โอ้ยขอขอลองตัวนี้ดีกว่า ฮ่าฮ่าฮ่า
ของโนบิตะนะอันนี้ต่างหากเล่า
ฮะ
นี่
แคสตาเน็ตเหรอ
พวกเรามาตั้งวงดนตรีแล้วก็ขึ้นโชว์ในงานคริสต์มาสปาร์ตี้ของเด็กๆกันเถอะนะฉันจะให้ยืมเครื่องดนตรีไปคนละชิ้นล่ะ
เฮ้ยก็ดีอะดิ
น่าสนุกดีนะฉันเอาด้วย
งั้นฉันเป็นหัวหน้าวงนะ
เฮ้ยไงเป็นกันน่ะ
อ้าวก็เครื่องดนตรีของใครเล่า
หมา
วงของเราได้มีชื่อว่า Rolling Studios
นี่ ไอ้โธ่ ใครจะไปอยากร่วมวงกับซันเดโอเล่า
โอ้โห
เดี๋ยวฉันก็ตั้งวงแรกของฉันขึ้นมาเองได้หรอกนะ
นี่พูดผิดพูดผิดวงร็อกต่างหากเล่า
อ้าวแล้วโดโดราเอมอนมาทำด้วยกันนะ
ทำวงเหรอ
อ่า
อ่าก็ได้ลองดูลองดู
เพราะงั้นซื้อกีตาร์ให้ผมหน่อยนะ
ให้ผมด้วยครับ
ไม่ได้
เจ๋ยเออ
คนเบื่อง่ายอย่างเราน่ะเหรอเออแค่สามวันก็เลิก
ผมเบื่อง่ายที่ไหนกันเล่า
อืมน่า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 เฮ้ย
ไม่เอาแล้วล่ะ
เออ จะเอ้ยจะถอดใจเร็วเกินไปแล้วมั้ง
งั้นก็ ช่วยหน่อยสิ
ช่วยไม่ได้นะ โทรโข่งสะกดจิตสิ่งไม่มีชีวิต ถ้าใช้ไอ้นี่นะไร่มนต์สะกดจิตสิ่งของทุกอย่างก็จะเป็นไปตามที่เราต้องการเลย
ฮะ ใช้ของแบบไหนก็ได้เหรอ
อ่าใช่แล้วแต่ว่าเลือกของที่หยิบจับง่ายหน่อยก็ดีนะ
ฮ่าฮ่า
อ่ะอ่ะฮ่าฮ่าฮ่า
ฮ่า
โอ้โห
โอ้ เท่านี้คงพอแล้วมั้ง
นั่นน่ะสินะ เอาละของที่น่าจะเป็นกีตาร์ได้ เอออ่ะอ่ะอ่ะเอานี่ละกัน เธอคือกีตาร์นะ เธอคือกีตาร์ไฟฟ้า เธอไม่ใช่ไม้กวาดหรอก เพราะเธอคือกีตาร์ไฟฟ้าต่างหากเล่า
ฮะ
ฮะโนบิตะลองดีดดูดิ
อืม โอ้โหเสียงกีตาร์จริงๆด้วย เฮ้ยยอดเลย
นี่คือกลองชุด เครื่องดูดฝุ่นเป็นเบส
โอ้
โต๊ะเขียนหนังสือเป็นคีย์บอร์ด
เย้
เท่านี้ก็ตั้งวงได้แล้วล่ะ
เออเออเออว่าแต่สมาชิกวงอะ
จะเออเอ๊ะ เออก็ นายกับฉันไงเล่า
แค่สองคนเนี่ยนะมันพอที่ไหนกันเล่า
โถ่เอ้ยทำไมจะได้ยอมถอดใจง่ายได้แบบนี้นะนายเนี่ยงั้นก็ต้องใช้ หุ่นยนต์ก๊อปปี้นี่แหละ
หืม เยี่ยมเลยทีนี้ก็ตั้งวงได้แล้ว
เออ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 
ฉันเป็นหัวหน้าวงนะโอเคโอเค เออชื่อวงคือโนบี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 อ๋อใช่แล้วโนบีเทิลละกันเย้ อ่ะอ่ะอะไรหนึ่งอ่ะสองอ่ะสองหนึ่งสองสาม วู้วู้ โอ้โอ้โอ้อ้าว
โอ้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 แล้วตั้งใจฝึกซ้อมด้วยนะเอาเอาไป
เฮ้ย ครับ
ทุกคนซ้อมไปถึงไหนแล้วจ๊ะเอ้ยเออ อ้าว
เอ้ยทำโมนี้ยากจริงเลยตัวฉันก็เป็นแบบนี้แหละ
จะ พอมีโนบิตะสี่คนแล้วก็ล่มซะงั้นน่ะ
โนบิตะ
จะเออ
ฮะ
เพื่อนมาหานะลูก
อืมอ่ะ
ให้เอาไปดิ
ใครอ่ะ อ๋อใจแอน ชิซุกะด้วย
เฮ้ย พวกฉันได้ออกจากวงโรลลิ่งซีนีโอแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่าซูเนโอะน่ะ
เอ๊ะจะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใช้ไม่ได้
อะอะ
ใจแอนตีให้มันตรงจังหวะกว่านี้หน่อยได้ป่ะเล่า
เฮ้ย
ชิซุกะถ้าเธอขืนเล่นแบบนั้นแล้วก็ฉันก็ไม่เด่นนะสิ
โอ้ย อ๋อ ฮะ
เจอแบบนี้แล้วฉันไม่เอาด้วยหรอก
งั้นก็มาเล่นกับวงของฉันมา
ฮะ
ฮะ
เออ
เครื่องดนตรีน่ะมีพร้อมแล้วเนอะโดราเอมอน
เออเออ
แค่คนเดียวทำวงดนตรีไม่ได้จริงๆ เพลงแบบนี้ เย้ เพลงร็อกนี่นา ฮะ อะไรกันล่ะเนี่ย
อืม
ฮะ
อ้าวโอ้มาไหม
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อไปไงเครื่องดนตรีของพวกเราเจ๋งมะ
เจ้าอีโถเอ้ยขยะทั้งนั้นน่ะ
นิโนบิตาไม่ต้องไปสนใจมาเล่นต่อเหอะ
อ๋อ
ขอโทษด้วยนะก็ตามนี้แหละเพราะงั้นขอร้องล่ะให้ฉันเข้าวงด้วยเถอะนะ ไม่ได้หรอ
ตอนนั้นน่ะนายกีดกันฉันนี่นะที่สำคัญใจแอนกับชิซุกะก็
แต่ว่า ถ้าเล่นด้วยกันทุกคนจะต้องสนุกแน่ๆเลยอะเนาะ
ถ้าชิซุกะว่าอย่างนั้นก็
ยกโทษให้ก็ได้ฉันใจดี
ทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะ ดีแล้วเรามาทำให้คริสต์มาสปาร์ตี้ครึกครื้นกันเถอะนะพวกเรา
อ่าเย่
หัวหน้าวงนะอย่าลืมเซ่
อ่าแฮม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 ว่าแต่ว่าใครจะเป็นคนร้องเพลงนำไม่ทราบ
เออ
นักร้องนำสงสัยฉันจะต้องตีกลองพร้อมกับร้องเพลงไปด้วยสระมังเนี่ยฮะเขิน
ก็เออคือคือเรื่องนั้นน่ะมัน
เฮ้ยฉันเข้าใจฉันเข้าใจฉันเข้าใจความรู้สึกของทุกคนดีโอเคโอเคเอาเลยนะ
โอ้ย
อ๋ออ๋อโอ้ย
อ๋อ โอ้
ว้าวว้าว งึกงึก โอ้ ร้องไม่ออกจริงดิ ปกติแล้วฉันทำอะไรสองอย่างพร้อมกันไม่ได้นี่นานลืมไปอ่ะ
อ๋อ
เออ
ค่อยยังชั่ว
ว่าไงนะ
เออเรื่องร้องเพลงน่ะต้องรบกวนชิซุกะหน่อยแล้วนะ
เออตกลงจ้า เฮ้ย
โดราเอมอนมานี่หน่อย
เออจะเอออะไรเหรออะไร
เฮ้ย
เล่นแบบอัตโนมัติเหรอ
ถึงจะฝึกแค่ไหนก็ไม่มีทางเล่นได้เก่งก่อนถึงงานคริสต์มาสปาร์ตี้หรอกนะ นะ
อืมทำให้เล่นเองตั้งวงไปมันก็ไม่มีความหมายอะสิ
ชิซุกะกำลังฮึดอยู่ด้วยไม่อยากทำให้เขาผิดหวังอะ
อืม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  เธอก็สามารถเล่นดนตรีด้วยตัวเองได้นี่
อ่ะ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 
อ๋อ
โอ้โห
ยอดไปเลยโนบิตะ
เป็นแค่โนบิตะแท้
ฉันก็ทำได้เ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 ห็นป่ะ
โอ้โหสุดๆเลย
โดราเอมอนไหนๆก็ไหนๆแล้วน่าจะแต่งชุดเหมือนกันไปเลยเนาะ
หืม ฮะก็ดีเหมือนกันนะ
เดี๋ยวฉันจะเป็นคนออกแบบให้เองนะ นี่
ใช้กล้องเปลี่ยนเสื้อผ้า อ่างั้นจะถ่ายแล้วนะ แชะแชะ แชะ
เย้ Rock and roll
อุ้ยทรงผมมันมาก
อามอนส่วนชุดนี้ก็จะเปรี้ยวกว่าเดิม
เย้
อะไรกันเนี่ย
โอ้ยเย่เย่เย่
ไม่แบบนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อ้าวเหรอ
อ้าวแล้วแบบนี้ล่ะเป็นไง
เอาเอาเลย No Beatles
แต่ฉันรู้สึกว่ามันเหมือนขาดอะไรไปนะ
อะอะไรเหรอ
อะไรเหรอ นายก็แค่อยากร้องเพลงเฉยๆเองนี่
อ้าวแล้วมันผิดหรือไงอะฮะ
อ๋อเปล่าแต่ว่าฉันเป็นหัวหน้าวงนะ
ทุกคนไม่ได้เข้าใจในความเป็นวงร็อกเลย
เฮ้ยหน่อยแกนี่นะนี่นะนี่นะ
ฉันเป็นหัวหน้าวงต้องฟังฉันสิ
โอ้ยแย่
อ่ะอ่ะ
ต้องฟังฉันสิ
เออนี่ชิซุกะ
ฮะ
ชิซุกะนะเป็นคนเลือกแล้วกันนะว่าจะทำวงแนวไหนดีอ่ะ
เฮ้ย อ่ะ
เอาอย่างนั้นเหรอได้เลยอืมถ้างั้นก็
เออ
เริ่มกันเลย
นี่งานคริสต์มาสปาร์ตี้นี่นะ เอาแบบนี้ละดีแล้วล่ะ เนาะ
อืม
เออเออ กลายเป็นกวาง
ฉันเป็นหัวหน้าวงนะ
แบบนี้มันไม่ใช่เพลงร็อกซะหน่อยอ่ะ